สวัสดีค่ะเพจสมาคมหนองคายการกุศลนะคะ
ตอนนี้ผมขึ้นไปก่อนนะ
นี่ผู้สูญหายที่ลงในป่าบ้าน สังคมหนองคายนะคะ
ไม่อยู่ไม่ได้หลับไม่นอน
มีทีมร่วมศรัทธาแล้วก็ น้ำโสม แล้วก็กู้ภัยประจักษ์ มารับตัวกลับบ้านค่ะ
เมียก็ไม่มีทิ้งกันนานแล้ว ขึ้นอยู่ปสี่แล้ว สาว
โชคดีแล้วครับ
ขึ้นขึ้นป่านี่ไปหาของป่าใช่ไหมครับไปหาหน่อไม้อ๋อ
ได้บ่ไรมาแต่บ่
ได้อยู่ครับผมอดถึงเบิดเรา
เนี่ย
วันนี้ก็เราลง หาเห็ดกับว่า
เขาชวนไปหาญาติจะมา
อันนี้พ่อของผู้สูญหายนะคะ
ช่วยเฉยไม่ใช่หากินเองหรอก
หาช่วย
หาช่วยเขา
หาช่วยให้ให้เขาเนอะเขาจะเขาแปลว่าเขาอยากกินด้วย
ญาติเขามาจากทางไกล
ง่ายๆก็คือ เป็นไกด์เป็นไกด์นำทางไกด์นำทางในการหา หาหน่อไม้
ไม่ใช่บ้านเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อ
ญาติเขาที่มาหาเยี่ยมก็ได้เอา
อ๋อพระ
ทีมเดียวกันลูกน้องอันนั้นเป็นไอ้
ครับ
เขาเคยกินน้ำกันสินะ
ครับผม
เวลาไปซอยไอ้แดงสิกันไปเขาผมอยู่ดอก
อ๋อ
นี่จะเป็น ผู้สูญหายนะคะ
ครับ
ใส่เสื้อสีดำค่ะ
ก็เกิดที่นี่เลยนะเกิดที่นี่เลยหลุมกองเลย
อันนี้มองเจ้าของอยู่อย่างนี้อยู่ให้อย่าง
เกิดที่กองนี่ป้ายางกับจีดที่ไล่กันเลยแหละไม่เคยจีดป้ายาง
ครับผม
เออนั่นแหละ ผมก็จีดที่ปีกายไปก่อนเนี่ย
นั่งก็ไปก็มากหลงที่หมกกอง
แล้วก็จะมีทีมน้ำโสม ทีมน้ำโสมนะคะ แล้วก็ร่วมศรัทธา แล้วกู้ภัยประจักษ์ นำทีม มารับตัว
ไม่แดงสี่เมตร
เจออยู่บ้าน เขาเรียกบ้านบ้านตาก บ้านตาดบ้านตาด เจออยู่บ้านบ้านตาดนะคะ น้ำพุ
บ้านตาดน้ำพุ
นะคะ
เดินมาไกลอยู่
เดินมาไกลอยู่ครับ จากที่เกิดเหตุนี่มาถึงนี่ประมาณแปดถึงเก้ากิโลเนี่ยค่ะ
ผู้ผู้สูญหายนี่เดินมามาถึงตรงนี้เลย
บ้านผือป่ะครับนี่
ครับเดินผือ
เดินเดินเดินเข้ามานี่เลย
โอ้ยเดินข้ามจังหวัด
หรือหรือมี
ได้ยาง
ไล่ยางขึ้นเนินแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ลงไล่ยางมันจะเป็นลำห้วย
มีมีคนมาส่งใช่ไหมครับ
ส่งเจ้าของ
ไปข้างในอีกข้างในก็เป็นเขื่อน เขื่อนบ้านนั่นมีขาวน่ะ
แล้วก็เจอกันเพราะว่าตั้งแต่ผมประสานแล้วประสานกับผู้ใหญ่เมาแล้วเพราะผู้ใหญ่เมามีมีอาสารักษาป่านะ
เขาเลาะเขื่อนกับเขาใหญ่
ที่สมอทอดสมอกันนะ
เขาเลาะเขื่อนน่ะโตลงมาน่ะใหญ่กันน่ะ
โทรหาเราแล้วว่า เดี๋ยวผมจะเดินเดินพ่อมานะ จากหัวขาวผมมันเลยเขาประดักใน
ที่เครื่อง
อย่างนั้นก็คงไม่มีอะไรเนาะก็ปลอดภัยแล้วผมก็ดีใจทั้งพ่อแล้วก็
ผู้สูญหายผู้ ปลอดภัยดีค่ะ
อะไรพวกนี้นะครับเนาะก็ดีใจมากๆครับปลอดภัยแล้วครับเดี๋ยวไงก็ตอนนี้ทีมผมก็จะขอตัวครับไปทำภารกิจต่อครับผมครับผม
ขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็พ่อรับช่วงกลับ ครับผม
ครับผม
ครับลาครับผมครับผมครับ
เดินทางปลอดภัย
ครับผมครับ
ครับ
เนี่ยค่ะผู้สูญหาย
ไป
ค่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวนะก็มีดนี่แหละนี่มีด
เดี๋ยวดีนะที่มีมีดไปน้ำเนาะ
มีดน้ำนี่แหละมีด
เนี่ยอุปกรณ์ครบมือ ค่ะ เพจสมาคม Nongkhai การกุศลนะคะ
เขาเห็นหมวกอยู่หมวกอยู่
มาไกลค่ะ บ้านผืออุดรเนี่ยค่ะ โอ้
เอาแล้ว
ขอถ่ายรูปกับเพื่อนแน่ ค่ะแล้วก็จะมีทีมตำรวจ กู้ภัย โสกู้ภัยจากตา นะคะ
ของบ้านด้วย
อ่าครับเจ้าของบ้านด้วยครับผมครับครับขอบคุณเจ้าของบ้านด้วย เอาเด็กๆมาถ่ายรูปเดี๋ยวเรายืนเรียงแถวนี้ แล้วก็ให้ พ่อพ่อยืนกลางเลยพ่อมายืนกลาง ครับ ตรงนี้นะครับ หันหน้าออกไปนี่ช่างภาพอยู่ตรงนู้น ครับเจ้าของบ้านยืนเลยนะครับ
ถ่ายบอก
ขอแถวอะไรหนูนั่งข้างล่างด้วยตัวเล็กๆนั่งหน้า
ไปเข้าไป ไปโอ้ไทยผม
มามาเข้าแถว เอาตรงหลังก่อนเข้าแถว
ถ่ายรูปแล้ว
ถ่ายอยู่ข้างหลัง
โอ้ย
เข้าไปทุกคนเลยครับเข้ามา
โอ้เป็นยังไง
มาน้าเข้ามาน้าเข้ามา
มันเป็นหอยตัวเนี้ย
มาแสงมาแสงมานั่งให้ให้ขึ้น
ไลฟ์สดปิดไปเลยมันมันร้อนละ บอก
แสงมานั่งขอภาพหนึ่งอ่ะ
ขอจบภารกิจแค่นี้ก่อนนะคะพอดีจะพาผู้